สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch5 IT ครับเวลาดีๆ1ทุ่มตรงเลยครับที่เราจะกลับมาเจอกัน วันนี้ผมก๊อฟไอทีแมนครับจะมาแนะนำเทคนิคนะครับในการแชร์หน้าจอ iPhone นะครับผ่านสาย USB ครับเข้ามาที่คอมพิวเตอร์นะครับสำหรับคนที่ต้องการบันทึกคลิปต่างๆทำเป็น cast เกมง่ายๆ ฟรีๆ ดูขั้นตอนนี้ทำได้เลยครับ ไปชมกัน เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแชร์หน้าจอ iPhone นะครับมาที่คอมพิวเตอร์ผ่านสาย USB นะครับโดยใช้งานผ่านแอปชื่อว่า ApowerMirror นะครับซึ่งแอปนี้ให้ใช้ฟรีด้วยนะครับแล้วก็มีเวอร์ชันเสียเงินนะขั้นตอนง่ายๆก็คือเขาบอกเลยครับว่าสามารถแชร์สกรีนได้นะครับสามารถแชร์ผ่าน USB ก็ได้ Wi-Fi ก็ได้พี่ก๊อฟเคยทำ Wi-Fi ไปแล้ววันนี้จะมาทำแบบ USB นะครับซึ่งต้องบอกว่าเหมาะกับการแชร์ในส่วนของหน้าจอที่สามารถเล่นเกมได้ด้วยนะครับ Wi-Fi เนี่ยอาจจะมีกระตุกหน่วงบ้างแต่ USB ดีกว่านะครับใช้งานเล่นเกมไลฟ์สดนะครับ Home Entertainment ก็คือแชร์หน้าจอเพื่อจะไปดูหนังก็ได้นะครับขั้นตอนนี้มี3 step ง่ายๆครับก็คือ 1 ติดตั้งแอปพลิเคชัน ซึ่งแอปนี้สามารถติดตั้งบน Windows ได้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราโหลดมากับเป็นก็คือติดตั้งผ่านแอปในส่วนของตัว iOS Android ได้นะครับโหลดมาได้เลย ชื่อว่า ApowerMirror ค้นหาได้เลยครับ พอค้นหาเจอปุ๊บติดตั้งในส่วนของสมาร์ทโฟนนะครับ ติดตั้งกดมาที่ในส่วนของคอมพิวเตอร์ก็คือกดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดลงไปนะครับ จากนั้นก็กด install ครับดับเบิลคลิกขึ้นมา ง่ายมากครับนี่ฮะ install ได้เลยนะครับ พอ install เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราจะทำการเชื่อมต่อนะครับ โดยผ่านสาย USB ซึ่งสาย USB เนี่ยกรณีถามว่าต้องเป็นของแท้ไหมไม่จำเป็นนะครับ ของเทียบที่มีคุณภาพ ของเทียบที่มีคุณภาพย้ำนะครับ เพราะว่าต้องเชื่อมต่อแล้วสามารถ sync Data ได้ด้วยนะครับ บางอันเนี่ยมันใช้ได้แค่ชาร์จไฟอย่างเดียว พอเชื่อมต่อกับคอมไม่ได้นะครับ อันนี้ต้องรู้ก่อนนะครับอ่ะกด Open นะครับ จากนั้นนะครับก็กดมาที่ในส่วนของแอปนะครับ อันนี้นะครับ พอเรากดเข้ามาปุ๊บเราก็เห็นว่า Try User นะครับกับ VIP User เห็นไหมต่างกันยังไงนะครับ1 device กับ 4 device นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าตัวสำคัญก็คือตัวนี้นะครับ ถ้า Mirror Screen เนี่ยจะได้แค่โชว์หน้าจอเท่านั้น ไม่สามารถส่งเสียงไปได้ with audio ไม่ได้นี่ ถ้าเป็น VIP with audio นะครับ ตัวเวลานะครับสามารถแชร์สกรีนได้ 10 นาทีนะครับ ถ้าเป็น VIP เนี่ย unlimit เลยนะครับ เรื่องของตัวอย่างนึงก็คือความละเอียดถ้าเป็น iOS เนี่ย 1080p นะครับ ถ้าเป็น user แบบ VIP เนี่ย 2K เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ frame rate นะครับ 30กับ60 นะครับ แล้วก็ Record Screen นะครับ ถ้าใช้ VIP จะกด Record ที่แอปนี้ได้เลยนะครับ แต่ในกรณีที่เป็น Trial User เนี่ยได้ 3 นาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแอปกัน อันนี้ยังไม่ล็อกอินนะกดเป็น Trial ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับมันจะมี Wi-Fi นะครับกับตัว USB แล้วกด USB นะครับ กด USB นะ จากนั้นมาดูที่แอปบนมือถือครับ บนแอปบนมือถือเนี่ยกดไปเลยครับตัวนี้เลยนะครับ กดคำว่า Mirror Screen นะครับ จากนั้นให้กดเลือกคำว่า USB ด้านบน พอกดเลือก USB เขาก็จะบอกว่าเนี่ยคุณจะต้องเปิดตัวแอปตัวนี้ ApowerMirror ที่ PC นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อ USB แล้วกดเชื่อใจก็คือกด Trust มันนะครับ แล้วมันจะ install driver มานะครับ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อได้นะครับ พี่ก๊อฟขอเสียบสาย USB ก่อนนะครับ แล้วก็เสียบตัวนี้เลยนะครับ ตอนนี้เราเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยจะเห็นว่าตอนนี้ครับเวลานะครับมันขึ้นมาแล้วเห็นไหมนะครับนี่แสดงว่าเชื่อมต่อแล้วนะครับแล้วก็หน้าจอจะเป็นเหมือนกันนะครับนี่คือหน้าจอในส่วนของตัว iPhone พี่ก๊อฟนะ แล้วก็จะมีในส่วนของข้อมูลเนี่ยเห็นไหม คลิกต่างๆนะครับเราสามารถคลิกได้ก็คือเมนูเครื่องมือเขานะครับจะเป็น Full Screen เป็นในเรื่องของถ่ายเรื่อง Record นะครับเรื่องของตัว Whiteboard นะครับแล้วก็ตัว Setting ต่างๆนะครับอันนี้เราสามารถกดมา Setting ได้ นี่เพียงเท่านี้เองครับเราสามารถได้ลองกดมาดูที่เกมนะครับเราสมมติว่าเกมเนี่ยเราเปิดมานะครับหน้าจอเป็นเกมเนี่ยมันก็จะเป็นในส่วนของหน้าจอเกมเลยเห็นไหม auto ให้ไปเป็นหมุนไปแนวนอนให้เลยโดยอัตโนมัตินะครับ ข้อดีก็คือพอเราใช้งานผ่านสาย USB ตัวนี้นะครับจากที่พี่ก๊อฟลองก็คือความ smooth มันดีกว่า Wi-Fi นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเราสามารถกดนะครับดูสิกดเข้ามาปุ๊บภาพเห็นไหมครับเร็วไหมโอเคเลยเห็นไหมครับ แล้วก็สามารถถ่ายเป็นช็อตได้นะครับเนี่ยถ่าย screenshot แล้วกด Open นะครับ เห็นไหมถ่าย screenshot ได้ บันทึกคลิปได้นะครับเดี๋ยวเราบันทึกคลิปตรงนี้กดบันทึกคลิปแต่ว่าบันทึกคลิปเนี่ยจะบอกเห็นไหม3 นาทีเท่านั้นนะครับ ตรงนี้สามารถกดบันทึกคลิปก็จะมีระยะเวลานับไว้ให้นะครับ แล้วก็ไป Open ดูว่าคลิปเป็นยังไงนี่เห็นไหมนะครับ มาอันที่3ตรงนี้ครับก็กด Control for PC นะครับแต่ว่าการกดเนี่ยมันต้องเชื่อมต่อนะครับเขาบอกว่าต้องไป setting กับตัว Bluetooth ในการเชื่อมต่อระหว่างตัวคอมพิวเตอร์กับตัวสมาร์ทโฟนนะครับ แล้วก็มาเรื่องของตัวนี้นะครับก็คือตอนนี้ไม่มีนะครับเราต้องกดเรื่องของการอัปเกรดนะครับเรื่องของการทำเป็นไวท์บอร์ดนะครับ Full Screen นี่ฮะนะครับเรากด Full Screen หมุนภาพได้นะครับแล้วก็กดออก ประมาณนี้นะครับสามารถใช้งานเล่นเกมได้เลยสบายๆกดเดี๋ยวเราลองดูภาพตอนเล่นเกมแล้วกัน นี่ก็จะเห็นว่าภาพนะครับที่พี่ก๊อฟจะให้ดูเนี่ยก็คือ ถือว่า smooth นะจากสมาร์ทโฟนแล้วมาที่จอเนี่ยถือว่า smooth มากก็คือการ transfer ข้อมูลดีกว่า Wi-Fi นะครับใครที่จะเอาไป cast เกมเนี่ยเหมาะเลยนะครับสามารถแล้วก็ขยายหน้าจอได้เห็นไหมแล้วก็อาจจะใช้ผ่าน OBS Live Stream ก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าตัวโปรแกรมเนี่ยมีจำกัดในเรื่องของระยะเวลานะครับแล้วก็ต้องบอกว่ามันไม่มีเสียงเพราะว่าเราเลือกเป็น Thai version นะครับในกรณีที่เราอยากจะให้มันเป็นเวอร์ชันที่มีทั้งภาพและเสียงเนี่ยก็คงต้องเป็นเวอร์ชัน VIP นะครับอันนี้ถ้าเกิดใครชอบก็ลองไปดูรายละเอียดในการสมัครดูนะครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับที่เราฝากกันในวันนี้กับการแชร์หน้าจอ iPhone นะครับไปที่คอมพิวเตอร์ผ่านสาย USB เส้นเดียวนะครับที่ต้องบอกว่าทั้งง่ายและฟรีด้วยนะครับใครที่ต้องการนำไป cast เกมนำไปใช้ในการทำคลิปต่างๆนะครับเชื่อว่าจะมีประโยชน์นะครับถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์พี่ก๊อฟด้วยนะครับแล้วต้องขอบคุณทุกกำลังใจในการกดติดตามครับอยากสมมุติเล่าครับช่วยกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch5 IT ครับ เฮ้ย ยังไม่ได้ทำอะไรตายแล้วอ่ะ